วันนี้ได้เลิกแล้วนะครับ วันนี้มีเหตุแต่เช้าเลยนะครับ โบเวอร์แอร์เสียนะครับ เจ้า โคโลราโดคันเก่งของผม ที่แรกขับออกมาจากบ้านแอร์ปกตินะครับมาแวะที่หนึ่งแล้วพอ ลองสตาร์ทอีกรอบนึงทีนี้ลมไม่ออกเลยครับ ช่างกำลังดำเนินการอยู่นะครับตอนนี้ เสียตังค์แต่เช้าไปแล้วครับ แต่ก็ต้องทำไม่มีแอร์ขับไม่ได้แน่นอน ประเทศไทย ตัวนี้นะครับตัวต้นปัญหาครับโบเวอร์ ช่างเขาบอกว่าตั้งแต่ปี 60 ก็คือ8 ปีแล้วครับตอนนี้
2005 ถึง2004
ก็ แก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับ เช้าวันจันทร์ ทำใจก็เสียตังค์ในเช้านะครับแต่ก็ต้องทนกันไป ถ้าอยากให้เขาอยู่กับเรานานๆก็ ดูแลเขาหน่อยครับโอ้โหอะไรจะเย็นขนาดนี้ ก็ จบคลิปแค่นี้ครับประมาณนี้